คืนนี้ เป็นคืนที่สองนะครับ ได้รับเกียรติจากมูลนิธิสว่างราชบุรีหนึ่งสาม เป็นเจ้าภาพจรูญ ไกรสวน นะครับที่เป็นที่รู้จักเคารพนับถือ ครับขอบคุณคุณเสกสมพุทธสอนผู้แทนมูลนิธิสว่างราชบุรีเป็นอย่างสูงครับ สาธุภควตาธัมโมสังฆังนะมามิ ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
เวรมณีสิกขาปะทังส
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรม
เวรมณีสิกขาปะทังสมา
สังฆหิตัง อสังสัมปยุตเตนะวิปปยุตตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับขอบคุณทั้งสี่ท่านครับ สาธุขอบคุณทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงครับ ครับช่วงนี้ขอเชิญ ภรรยาบุตรธิดาสะใภ้
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทป โสยะถามณิโชติระโสยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะมา อภาติเม อากาติเม ยาติมิตาสขาจะเม